สวัสดีครับ ยินดีพบกับมุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ เรามาเริ่มกันที่ DOW JONES กันก่อนนะครับ สำหรับ DOW JONES นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มีการปรับตัวลงมานะครับ หลังจากทำจุดสูงสุดไปที่ 36565 นะครับ ตอนนี้ก็จะมา อยู่ที่แนวรับ 35621 นะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดใครที่กำไรมาเยอะแล้วอยากจะขายก็เทคกำไรได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อผมอยากให้คอยที่อย่างน้อยๆก็จุดนี้นะครับ 35418 เส้นแดงยาวนี่ครับ หรืออีกจุดหนึ่งก็เป็น 34850 นะครับ ที่พอจะรับได้นะครับสำหรับตัว DOW JONES นะครับ ต่อมา S&P 500 นะครับ ตัว S&P 500 เนี่ยก็ขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับไม่มีแรงเทขายมากพอครับ สุดท้ายก็ยังอยู่นิ่งๆ ใกล้เคียงของเดิมครับ อยู่ที่ประมาณสัก 4697 หรือ 1,400 4,700 นะครับ โดยประมาณ ตอนนี้เหมือนกันครับ เหมือนกับ DOW JONES คือ DOW JONES เหมือนมีการปรับตัวแต่ว่ายังไม่เยอะ S&P 500 นี่ยังแทบไม่ขยับในการลงเลยนะครับ เพราะงั้น ใครอยากขายตอนนี้ขายได้ครับ แต่ว่าควรจะ ถ้าจะซื้อนะครับ ควรจะรอก่อนนะครับ อย่างน้อยๆ 4545 นะครับ โซนนี้ อีกโซนหนึ่งก็ 4440 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว NASDAQ นะครับ เหมือนกัน NASDAQ คล้ายๆกับ S&P 500 คือ มันขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันไม่ได้ลงอ่ะ เพราะงั้น รอนะครับ จุดแรกก็เป็น 15412 หรือ 15,400 นะครับ จุดที่ 2 ก็จะเป็น 14,885 นะครับ โดยประมาณสำหรับการเข้าซื้อ ตัว NASDAQ นะครับ ใครอยากขายขายได้เลยนะครับ ก็จะเป็น 3 ดัชนีหลักนะครับ ที่มันคล้ายๆกันมากนะครับ ต่อมาจะเป็น RUSSELL2000 นะครับ RUSSELL2000 เนี่ยหนักคือหลุดแนวรับตรงนี้นะครับ ก็ 2359 หลุดไปแล้วนะครับ ก็เป็น 2343 ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดใครเล่นหุ้นรายตัวหรือว่า ถือพวกกองทุนหุ้นเล็กๆนะครับ มันจะปรับตัวลงมานะครับ เมื่อเทียบกับหุ้นใหญ่ๆ พวก Nvidia Apple Shopify อะไรพวกนี้มันจะขึ้นกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าการลงของมันเนี่ยมันก็ โอเคแหละหลุดแนวรับ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบนี้คิดว่าผมว่ารอที่ 2272 น่าจะดีกว่า ตรงนี้จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ คือตรงนี้ก็สำคัญ คือใครอดใจไม่ไหวจะทยอยน้อยๆก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบทนไหวผมว่าไม้เนี้ยไม้แรกน่าสนใจกว่า 27ที่แถว 2277 นะครับ 2270 โดยประมาณ ส่วนต่อไปก็ประมาณแถวสัก 2178 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ 2090 นะครับ โซนที่ 3 ที่เป็นช่วงทยอยหน้าเก็บ ต่อไปนะครับเป็น CSI 300 มันก็อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมครับไม่ไปไหนสักทีนะครับถามผมว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ซื้อได้เลยครับไม่ต้องรอให้มันปรับไทยแล้วเพราะว่าตรงนี้มันก็ค่อนข้าง safe แล้วนะครับหรือถ้าเกิดไม่ได้ใครอยากจะให้จีนมันลงกว่านี้อีกก็ลงก็แถวๆ 4787 นะครับหรือ 4706 เอาเป็นว่าถ้าไม่หลุด 4,700 เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับหุ้นจีนแม้ว่าจะ sideway อยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ขึ้นก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ใครอยากเก็บก็เก็บ ได้เลยนะครับ ต่อมาห่างเซ็งนะครับห่างเซ็ง index คล้ายๆกันไม่เรียกว่าไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่แต่ก็ไม่ทะลุแนวต้านนะครับก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนนะครับ ควรจะขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ขึ้นจริงๆก็ ถามว่า 25,000 โดยประมาณตรงนี้ได้ไหมเก็บได้นะครับ อีกไม้หนึ่งถ้าหลุดไปก็ 24,000 นะครับ สรุปห่างเสียงเด็ก 25,000 24,000 น่าเก็บนะครับ ห่างเสียงเทคล่ะเหมือนกันครับชะตากรรมเดียวกันเป๊ะ คือขึ้นเหมือนจะดีนะแต่สุดท้าย ไม่ไหวครับโดนแรงเทขายลงมานะครับ ทีนี้ถ้าอย่างนี้ปุ๊บผมว่า 6,225 เนี่ยน่าเก็บ ถ้าลงมาถึงนะครับ อีกไม้หนึ่งก็ข้างล่างนี้เลยนะครับแถวๆ 5,850 นะครับถ้าลงมาถึง แต่ถ้าทะลุผ่าน ถ้าเกิดใครซื้อตรงนี้แล้วก็ปล่อยผ่านถือไว้เฉยๆนะครับหมายถึงว่าไม่ต้องซื้อเพิ่มเพราะแสดงว่า มันอาจจะขึ้นหลอกก็ได้เราก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าจะเอาขึ้นแบบ ชัวร์ๆแบบเป็นขาขึ้น สำหรับผมคือ 7,021 ครับมันต้องขึ้นแบบทะลุไปเลยอะถึงจะ เขาเรียกว่าหายใจหายคอได้นะครับสำหรับเฟสแรกตอนนี้มันยังไม่อยู่ในขั้นนั้นเลยนะ ต่อไปนิเคอีนะครับ นิเคอีก็อยู่ในสามเหลี่ยมนะครับก็ตอนนี้มาแตะตรงนี้นะครับ ควรซื้อไหมผมว่า ก็ยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับแต่จะขายไหมก็ยังไม่แนะนำให้ขายนะครับคืออยากให้ขายแถวๆ 30,700 มากกว่า ใครอยากซื้อก็อ่ะอย่างน้อยๆอารมณ์อร่วยอนุโลมนะครับ 28,700 รองลงมาคือ 28,200 แล้วก็จุดสุดท้ายคือ 27,000 ตรงนี้น่าเก็บมากสำหรับญี่ปุ่น ส่วนเกาหลีนะครับหลังจากที่ เหมือนกับว่าจะลงนะครับแต่ก็ไม่ลงเห็นไหมแสดงว่าแนวรับนี้แน่นมากนะครับแนวประมาณสัก 30,000 โดยประมาณนะ ไอ้ 33,000 3,000 นะครับ 3,000 เนี่ยแน่น เพราะงั้นเก็บได้ครับสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ คือ ตรงนี้มันไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงไซด์เวย์เพียงแต่ว่าในกรอบเนี่ยครับเราเห็นกรอบดำนี่นะครับดำคือ 2975 นะครับแล้วก็ดำข้างบนจะเป็น 3315 เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในนี้นะครับ ไม่ค่อยไปไหนสักที ทีนี้ถ้ามันจะลงจริงๆอ่ะแบบลงเลยนะครับก็ไปรอรับแถวๆนี้แหละครับโซน 2,650 โดยประมาณถ้ามันลงนะแต่ตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครมีของเก็บตรงนี้แล้วก็รอไปก่อน SENSEX นะครับคราวนี้จะเริ่มเห็นภาพเป็นแบบลักษณะแบบเขาเรียกว่า sideway แล้ว คือมัน เขาเรียกไงดีอ่ะมันนิ่งๆแล้ว จะทำจุดสูงสุดใหม่ก็ไม่ทำนะครับจะทำจุดต่ำสุดใหม่ก็ไม่ทำนะครับ เรียกว่าอยู่ในกรอบที่ 62,000 กับ 59,000 นะครับ แล้วก็ไม่หลุด 59,000 แต่ยังไงยังไงเนี่ยผมก็ยังแนะนำนะว่าให้เก็บที่ 55,000 นะครับ 55,000 56,000 เนี่ยปลอดภัยกว่า รอไปก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบ และอีกจุดหนึ่งก็ 52,000 นะครับ คิดว่า 52,000 น่าจะลงยาก ลงหมายถึงว่าลงต่ำกว่านี้นะ เพราะว่าโมเมนตัมจากจีนก็ไม่ได้ดีมาก เงินจาก ที่จะไหลเข้า fund flow จะไหลเข้า EM market เนี่ย มันก็มีแต่อินเดียแหละครับที่ดูดีนะครับ แล้วก็เกาหลีแต่เกาหลีก็ sideway ที่เราเห็นกันแล้วนะต่อมาหุ้นไทยนะครับ sideway ชัดเจนนะครับ ที่เราตีกรอบดำไว้อยู่ระหว่าง 1,590 จนถึง 1656 เนาะก็ไม่ไปไหนสักทีนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่น sideway ก็แถวๆนี้ครับ 1591 แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ for safe for sure นะครับ ผมว่าก็ต้องรอแถวๆโซนช่วงนี้ แบบ 1,500 ต้นๆน่ะ แต่ว่าเอาจริงๆ SET ไทยอ่ะ SET ไทยเลยนะ ไม่ควรหลุดเส้นนี้ครับ เส้นม่วง คือ 1565 ไม่ควรหลุด เต็มที่เลย 15,000 1550 ไม่ควรหลุดหลุดแล้วนี่แบบ มันคงลงอีกแล้วอะนะครับ แต่ว่า มันก็ต้านหนาแน่นจริงๆ คือ ตลาดไม่อยากให้ผ่านพ้น 156 1655 นะครับไม่รู้ทำไมนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านได้ก็จะ อนาคตสดใสสวยงามนะครับ ประมาณนั้น ต่อมา VN30 นะครับ เวียดนาม เวียดนามนี่ ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ คือขึ้นมาแล้วก็ย่อตัวพักนะครับคำถามคือว่าถ้าเรามองอย่างเงี้ย เราควรเก็บไหมนะครับ ผมให้อย่างนี้แล้วกัน คือถ้ามันอยู่แนวๆนี้แล้วเงี้ยไปเรื่อยๆนะ ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเก็บได้นะครับ แต่ว่าผมอะ รู้สึกว่า อยากให้มันลงมา sideway แถวนี้แถว1,430 มากกว่า เพราะว่า upside ตรงที่มันขึ้นไปเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วอะแต่ว่าช่วงลงมาเนี้ยมันยังพอลงได้อีกพอสมควรนะครับ ถ้ามันลงเนาะ อย่างน้อยก็อาจจะมี gap ช่วงตรงนี้นะครับ ที่ลงไปได้ เพราะงั้น เทียบ risk กับ benefit แล้วผมขอรอดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเข้าแบบ DCA หรือเข้าแบบเข้าไปเลยเนี่ยครับ ก็ได้นะไม่ต้องคอยผมก็ได้นะ คือ เลขผมอาจจะไม่ลงมาถึงก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากจะพอ play safe หน่อยก็แถวๆนี้นะครับ 1430 1450 โดยประมาณ ต่อมาก็จะเป็นตัวยุโรปนะครับ จะเห็นว่ายุโรปที่ทำ new high ตลอดนะครับ ได้เบรกทะลุ ในส่วนของ 2.618 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำจุดสูงสุด ไม่ใช่จุดสูงสุด จุด high ใหม่ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเคยมี high กว่านี้นะครับ ที่เคยทำได้ อยู่ที่ 4575 แต่ตอนนี้อยู่ที่รอบนี้อยู่ที่ 4415 ยังไปไม่ถึงนะครับ ยังมี gap อยู่ประมาณสัก 4-5% นะครับ ถ้าใครยังไม่มีของเลยก็คอยดีกว่าครับ อย่างน้อยๆก็คือ รับแรกนะครับที่ 4265 4260 ตรงนี้สำหรับยุโรปนะครับ เพราะว่า earning ดูดี เศรษฐกิจฟื้นดูดีนะครับ เพราะงั้น น่าจะมีโอกาสไปต่อได้ เพราะงั้นถ้ามันย่อลงมา ประมาณ 4250 หรือ 4150 ก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อนะครับ หรือถ้ามันย่อมาแรงๆ ก็คิดว่าแรงสุดไม่น่าจะต่ำกว่า 4,000 ถ้วนนะครับ ก็น่าจะเก็บได้ Sto 600 ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ก็คือ 475 น่าสนใจนะครับ ไม้แรก ไม้ที่ 2 ก็จะเป็น 465 ไม้ที่ 3 ก็จะเป็น 450 โดยประมาณนะครับสำหรับ Sto 600 ในหุ้นกลุ่ม กองทุนหรือว่าดัชนีหุ้นตัวเล็กๆนะครับของยุโรป 600 ตัว ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับ มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลก แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ถัดไป สำหรับวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2021 หมดแล้ว สวัสดีครับ